Hell yeah, get something to tell in my style. สวัสดีครับ ผม Distortion ไม่รู้กูคิดถูกหรือคิดผิดนะมาเล่นตอนนี้ ตอนนี้มันกี่โมงแล้วว่าจะตี 4แล้วอ้าว นะ ตี 3:44โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Haunt ใช่ปะวะ Haunt Haunt <laughs> นะครับ ก็เราน่าจะรู้จักกันดีนะครับ ในนามของ Slender Man นะฮะ Slender Man ก็ เราเคยเล่นกันมาหลายภาคหลายรูปแบบก็ ไม่ใช่หลายรูปแบบดิมันคือหลายภาคถูกแล้ว นะฮะทีนี้เราจะมา เล่นกันในแบบนี้มั่งก็คือ อันนี้คือ Haunt the Real Slender Man ครับ มันต่างกับธรรมดาที่เราเคยเล่นกันยังไงนะฮะก็คือ อันนี้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะเด่นในเรื่องของกราฟิกนะฮะซึ่ง โอ้ต้องลองอ่ะต้องลองอ่ะเห็นเขาว่า Slender Man ภาคนี้โหดมากนะฮะแล้วก็แบบ มันโหดอ่ะมันวิ่งได้อ่ะ <laughs> ยึดเด้นะฮะโอเค เรามาเริ่มเกมกันเลยแล้วกันนะฮะโดยการกด New Game ครับ ระดับเรานี่เราต้องแบบ นะฮะ noob เราไม่เอานะฮะเราต้องเกมเมอร์เท่านั้นโอ้ What would you do if you working in the place that never seen before? บอกคุณจะทำอย่างไรถ้าคุณตื่นในสถานที่ที่คุณไม่เคยพบเห็นมาก่อนโอ้โหเต้นะฮะโอ้โหนะ นี่แหละครับภาพอย่างที่เห็นนะฮะ โอ้ ใช้ได้เลย นะฮะ โอเคกฎกติกานะฮะกรุณาเปิดเต็มจอแล้วเปิดแบบ Full HD ด้วยนะครับอยู่กันเป็นเพื่อนก่อนนะฮะ <laughs> กูอยู่คนเดียวกูกลัว กลัวเกินอะไรโอ้มันมีแล้วผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละโธ่ มันก็เห็นผมแล้วเนี่ยคุณ พี่ผมเป็นคนพิชิต Slender Man นะเว้ย นะ เย่รถ ภาพแบบคนละเรื่องกับที่เราเคยเล่นกันเลยอ่ะ โอ้โห จะเล่นได้สักกี่ น้ำมาเนี่ย หาของทั้ง12อย่างนะ โอเค นี่น่าจะเป็น ไอ้เหี้ยแสงมึงจะจ้าไปไหนเนี่ยมองแผนที่ไม่เห็น โอเคเรารู้แล้ว ใช้ได้เลยอ่ะ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวอ่ะ อุ้ย อุ้ย แมวมันร้องนะ โอ้เดี๋ยวผมจะวากให้ฟังนะก็ยังคิดถึง และยังคิดถึง ไอ้ขี้จะรุดตุ้น โอ้ อย่าไปกลัวครับ พวกนี้เนี่ยมันเป็นแค่จินตนาการในหัวสมองของเราเท่านั้นเองนะฮะ ต้องท้าทายมัน ต้อง ก้าวกราดประกาศกล่าว มึงออกมา มึงออกมา มึงออกมานะไอ้กุ้งแห้งแขนยาวหน้าไม่มีปาก ไอ้หน้าไม่มีสิว หน้าขาวว่อง ฝนตกด้วยฝนตกด้วยนะฮะ ตกด้วย วิ่งนะฮะ วาบ เฮ้ย What โอ้ ฮะ สัตว์ตกใจ โอ้ย ประตูไอ้เหี้ย บรรยากาศ แลมเป็ดอะ โหเสียงประตู อะไรอ่ะ โอ้ เสียวตูด แบตเตอรี่ อย่าบอกนะว่าไฟฉายมีวันหมด ชิบหายบรรลัยเกิดเลยนะมึง มีอะไรอีกวะ โอ้ ประตูปิดเอง มันมีอำนาจวิเศษอะไรมาปิดประตูเองได้วะ โอ้โห เอ๊ เกลียดไฟอ่ะ <laughs> โหมืดตึ๊บ มืดตึ๊บจริงๆไม่ไหววะ มืดเกิน ไอ้เหี้ยขาดขาดเกินนะมึงชีวิตมึงเนี่ย โอ้ย นี่ มันไม่มีอะไรเลย ในห้อง โอ้ ชิเต้ มีอะไรมั่งวะเนี่ยเฮ้ย ลุกเอา ทำไมต้องลุกเอาอะ ได้อะไรมาวะเราได้กุญแจนี่หว่า ไปได้ตอนไหนไอ้เหี้ย ฟ้าร้องไม่หยุด เราไปทางลัดได้ปะวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้แผนที่แม่งกูงงวะ นี่อันนี้ทางเข้าทางนี้มันก็จะต้องมีทาง ไปทางนึง นี่ทางนี้ อยู่คนเดียวเวลาแบบนี้แม่ง ไงเหงื่อมันไหลย้อนตูดดีจริงๆโอ้ ทำไมมันไม่เหมือน Slender Man ที่เคยเล่นวะ บรรยากาศมัน ไม่ใช่อ่ะจอร์จมันไม่ใช่อ่ะ เฮ้ยนาย อยากฟังเพลงเปล่า <laughs> นายอยู่ไหนอ่ะ เคยแดกลองกองไหมสัตว์ โอ้นี่กูหลงมาไหนเนี่ย What the fuck? What the fuck is this shit? ว้าว ถูกทางวะวันนี้ มีรั้ว โอ้ อ้าวเราเจออะไรครับเราเจอ แบตเตอรี่อีกแล้วนะฮะเอามาทำอะไร ยังไม่เข้าใจเลยแบตเตอรี่ เราอยู่โอ้ อีสัตว์มาทาง หรือเปล่า ผมอยากจะไปดูข้างล่างก่อน แมปอย่างกว้างอะฮะ พูดตามตรงไม่เคยเล่น Slender ภาคไหนแม่งกว้างขนาดนี้ เดินกันเพลินอะ หาทาง ดิฉันสัมผัสได้ ถึงพลังงานบางอย่างที่อยู่แถวนี้ สัตว์เด็กก็หลงอีกหรอ ดิฉันว่าแถวนี้มันต้องมีพลังงานอะไรอยู่แน่นอนเนี่ยแน่นอนเลยทีเดียวนะฮะแน่นอนเลยทีเดียวนะจ๊ะ โอ้ย มาไหนแล้วเนี่ย เอา สัตว์โอ้ใจแผนที่ก่อน คือแบบ คือถ้าเราไม่งงแม่งเราก็งง <laughs> แสดงว่า ตรงไปก็จะเป็นทางแยก ใช่ พึ่งนะฮะพึ่งวิ่งแล้วแบบ สะบัดหน้าสายมากอะ <laughs> เท่ กลุ่มเมฆ ขาวๆนี่น่าจะเป็นพลังงานเป็นที่แน่แท้ โอ้ ทำไมผมไม่ชอบบรรยากาศแบบนี้เลยวะ เจอแผนที่แก แล้วก็เฮ้ยแบตเตอรี่ สัตว์เดี๋ยววิจัยแผนที่แป๊บ นี่น่าจะเป็นทางแยก ตรง ตรงไป ตรงไป รู้สึกจะวิ่งได้เรื่อยๆนะเนี่ย เอ้ย ไม่เหนื่อย มั้ง ลึกลับจังวะ ลึกลับจังวะ โอ้เชี่ย เสียงเป่าเป็ด กูตกใจนึกว่าหัวคน <laughs> เอ้ย อ้าวเหี้ยมาทางไหนกัน ต้องแถวๆนี้แหละฮะ โอ้ย โอ้ย Hello Hello Is everyone there? You can see me? Yes จริงด้วย แถวนี้จริงด้วย What the run back โอ้ สัตว์ทำมึงมาโผล่แถวนี้นี่กูตายเลยนะ จะสูงไปหน่อย โหเสียงเดินบันได ขนตูดลุก ขนตูดมันลุกจริง มึงกี่ชั้นเนี่ยฮะ มึงจะเอาสักกี่ชั้น มึงจะสร้างไว้ทำเขืออะไรเนี่ยไอเนี่ยฮะ มันคืออะไรมันคืออะไร <laughs> ไม่รู้ว่า เล่นไปอีกสักพักนึงเนี่ยดีไฟเกอร์จะกลับมาหรือเปล่าเพราะจะเป็นช่วงเวลาเลิกงานพอดีเลย ทำงานแล้ววะ <laughs> ทำงานอยู่ร้านเน็ตนะ มาใหม่ๆก็ดีนะคิดถึง ไม่รู้วันนี้เป็นไรคิดถึงเป็นพิเศษ อะไรอะ เจ็ด ได้อะไรมาไม่รู้อะ ได้กระดาษ What is this? แบตเตอรี่ นี่แหละ โอโต้ที่หนึ่ง เสียงไปละ จะส่งไปไหนเนี่ยมองไม่เห็นข้างล่างเนี่ยไอ้สัตว์ โอ้ ตอนนี้รู้สึกว่าจะได้ของมาสัก3อย่าง เสียง โอ้ เสียงอะไรก็ไม่รู้ คนลุกไปหมดแล้วเนี่ย นะฮะ ข้อดีของ Slender Man อย่างเดียวก็คือมันกรีดไม่เป็นนี่แหละฮะที่ผม อุ้ย แต่ข้อเสียแม่งนี่ มันชอบทำให้ตกใจเนี่ย สาบานเลยนะครับว่าผมจะเล่นครั้งเดียวจะไม่เล่นอีก ทำไมรู้สึกกดดันตัวเองไงก็ไม่รู้ฮะ ยิ่งเล่นยิ่งกดดันไอ้เหี้ยเปิดเปิดเปิด ก็ไม่ได้ ก็ถ้าเทียบกับอัน ที่เราเคยเล่นกันมาเนี่ย มันเจอยากกว่าเยอะเลยนะ แต่ความรู้สึกมันต่างกันเยอะเลยอะ <laughs> ไอ้นั่นเราจะเจอบ่อยแต่ไอ้นี่เรา ไม่รู้ดิมันเนี่ยผลแต่เล่นมายังไม่เจอมันเลยเนี่ย โหละ คือไม่เจอนี่ไม่ใช่ว่าดีนะฮะยิ่งไม่เจอนี่แม่งยิ่งเสียวตูด เสียงอะไรวะ ไอ้เหี้ยเอ้ย ดูดิเราได้อะไรมา เหี้ยเอ้ยเหี้ยเอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยแล้วเหี้ย แม่งมาบอกว่าอันนี้แม่งวิ่งได้ด้วยไอ้สัตว์ จะหนีรอดไหมเนี่ยฮะ ไอ้สัตว์ตกใจยาก <laughs> ไปทางไหนต่อดีวะ เราขึ้นไปทางนี้แล้วกัน เนี่ยมันมีเสียงอะไรแบบ แม่งเหมือนมีใครมาตามตูดไงก็ไม่รู้ว่าเสียงมัน เหมือนงูขู่อะ งูฝ่อ มันต้องมีพลังงานนี่ไงนี่ไงเสียงนี่ไง อยู่กับที่ไม่ค่อยจะได้ ว่า หายแล้วมึง ใช้ของวะ ใช่ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเชี่ย คิดไปเองมั้งวะ <laughs> วิ่งก่อนแล้วที่ผ่านแล้วมันแวบๆอยู่ตรงหน้าจอ เฮ้ย เดี๋ยว ผมตั้งหลักแล้วนะผมตั้งหลักตกใจแล้วนะตั้ง อุ้ย มีพลังงานอยู่แถวนี้เป็นแน่แท้ อีสัตว์ แทบไม่อยากจะหันหลังเลยเฮีย นั่นอะไร คือ เจอกระดาษอีกแล้ว โอ้ยตกใจเหี้ย เออ เฮ้ย ไม่ไหวแล้วนะนี่จะเลิกเล่นก่อนแล้วนะเนี่ยเฮ้ยแม่งเครียดว่ะ คุณผู้ชมฮะเวลาที่คุณเล่น เดี๋ยว เวลาคุณเล่นฮันเนี่ยมันจะรู้สึกแบบ มันจะเครียดกับตัวเองอ่ะ มันจะไม่เหมือนกับอันนู้นอ่ะ โอ้เสียง เฮียมันลัดกลางป่าได้ไหมเนี่ย วิ่งลัดกลางป่าเลยกัน โอ้ย ตาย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  มึงออกมาสักทีเฮ้ยกูจะได้แบบสบายใจขึ้นมั่งอะไรอย่างเงี้ยอี อ๋อติดต้นไม้อ๋อเจริญลมเจริญโภคภัณฑ์ เฮ้ย ปกติไม่ใช่คนที่เกลียดฟ้าฝนนะฮะแต่วันนี้รู้สึกเกลียดไงไม่รู้ว่าเฮ้ย ก็จริงๆมันก็เป็นการ acting อย่างหนึ่งนะฮะจริงๆผมก็ไม่ใช่คนกลัวอะไรง่ายๆนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะ ไม่ใช่กลัวอะไรง่ายแต่กลัวขี้เลย ขี้แทบหลุด อ๋อ ต้องมีอะไรอยู่แถวนี้เป็นแน่แท้ นี่มันเป็นทางขึ้น ถ้ามันวิ่งเข้าหานี่กูวางเมาส์วางคีย์บอร์ดเลยนะเฮ้ย <laughs> มันไม่ไหวจริงๆอะ แค่คิดจะหนีนี่แม่งก็เหนื่อยแล้วอะ หรือเปล่า เปล่านี่มันทางอะไรเหี้ยทำไมกูงงๆกับทางตรงนี้วะ โอ้ย สัตว์เหงื่อแม่งออกตรงใต้รักแร้ที่ผายเฮ้ย <laughs> กูละเครียด เสียงแม่งก็ตามหลอกหลอนไม่เลิกนะฮะ แบตเตอรี่นะครับกูก็ยังไม่เข้าใจว่าเก็บมาทำไมนะฮะ มันไม่มีอะไรหรอกครับเนี่ย เย็บกระดาษ ไป ไปอยู่นานในเหี้ย